ที่ยวชายแดนจอร์เจียนะคะ ที่เมือง Batumi ใส่พาสปอร์ตไทยก็คือเข้าได้เลยนะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโหถนนที่มีแต่ exchange อะ Art of Batum เป็นร้านอาหารนะคะ ที่รีวิวค่อนข้างดีเลยนะคะละอองฝนมาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ตรงนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน แล้วก็จะเที่ยวตรงนี้ได้อีกนานแค่ไหน มันไม่มีคนเดินเลยอะ <laughs> ทำไมเขาถึงเอามาวางตรงนี้ล่ะ ฟรีเหรอ แล้วเขาก็มีประวัติศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับอนุสาวรีย์นี้ด้วยนะ นี่เนี่ยพาทุกคนเข้า supermarket เนี่ยไฮเนเก้นเป็นขวดแบบนี้ก็ขวดเล็ก 37 บาท ซื้อไปเลย50 บาทเองที่นู่น 200 กว่าบาท ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่channel Utka.J อีกครั้งนะคะ วันนี้เจนะ คุณหมอแล้วก็แม่นะคะ จะข้ามฝั่งไปเที่ยวชายแดนจอร์เจียนะคะ ที่เมือง Batumi จริงๆเมืองนี้ถ้าตามภาษาอังกฤษเรียกอันน่าจะอ่านว่า Batumi นะคะ แต่ว่าเจขออนุญาตเรียกตามภาษาตุรกีแล้วกันเนาะเขาก็จะเรียกกันเมืองนี้ว่า Batumi ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าตรวจคนเข้าเมืองเนาะเป็นเหมือนตมนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านตรงนี้ไปผ่านตมจอร์เจียนะคะ แล้วก็จะเข้าไปเที่ยวเมือง Batumi กันค่ะ ไปเที่ยวด้วยกันนะคะวันนี้ ตอนนี้นะคะเราก็ผ่านตมตุรกีมาแล้วกำลังจะเข้าตมจอร์เจียนะคะ ซึ่งคนไทยเดินทางเข้าจอร์เจียไม่ต้องใช้วีซ่านะคะ ก็คือใช้พาสปอร์ตไทยก็คือเข้าได้เลยนะ ตอนนี้เรายังอยู่ในตึกของตุรกีนะคะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นตึกของจอร์เจีย ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากตมของจอร์เจียแล้วนะคะ แล้วก็โดนแท็กซี่กำลังพยายาม ขายแท็กซี่กันอยู่นะ เราก็ไม่ได้มีข้อมูลนะคะ ว่าจะเดินทางยังไง เดี๋ยวจะไปลองดูหน้ารถบัสก่อนนะคะ ว่าเข้าไปยังไงได้ไหม เราก็ต้องแลกเงินก่อนนะ ตรงนี้ก็คือมีจุดแลกเงินเยอะแยะมากมายนะคะ นี่นะคะก็จะมีจุดแลกเงินเต็มไปหมดเลย มีแท็กซี่ มีรถตู้นะคะ แล้วก็มีรถเมล์ด้วย โอเค นี่นะคะ เราก็แลกเงินมาแล้ว แถวนี้ก็จะมีแบบเป็นเหมือน snack อะไรให้กินข้างทางได้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถบัสคันนี้ไปนะคะ คือยังไม่รู้เลยว่าเขาไปหรือเปล่า แต่ว่าคิดว่าจะนั่งคันนี้ไป <laughs> แล้วก็จะมาซื้อตั๋วรถเมล์แบบนี้นะคะ เราก็มา kiosk แบบนี้เลย นะคะ kiosk ตรงนี้คือเขาจะต้องใช้การ์ดในการขึ้นรถเมล์นะคะ ค่าการ์ดเนี่ยใบละ2ละ3ลาลินะคะ แล้วก็จะมีเงินอยู่ข้างในอยู่2ลิราอยู่2ลาลิЭто можно туда и обратно?
Семь раз можно показать.
อือฮะ นี่
Можно сказать.
Можно, да? นี่อ๋อแล้วก็มาแตะขึ้นเหมือนญี่ปุ่น ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่กลางเมืองบาตุมแล้วนะคะ ก็นั่งรถเมล์นะนั่งรถบัสมาประมาณ เกือบชั่วโมงหนึ่งอยู่นะคะเขาก็แบบว่าตะลอนตุ้งเหน่งตุ้งเหน่งมานะ แล้วก็ตรงนี้เราก็มาเจอฉากโบสถ์นะคะ ก็สวยอยู่ นะแล้วก็ข้างทางเดี๋ยวคือเจอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับบาทุมอะไรมากมาย แต่เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบ้านดูเมืองของเขาละกันเนอะว่าเมืองที่นี่เขาเป็นยังไงมีอะไรขายแตกต่างจากตุรกีแตกต่างจากเมืองไทยยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ก็จะเป็นของจากโบสถ์นะคะ เกี่ยวกับศาสนาคริสต์นะที่นี่เขานับถือคริสต์นะคะ ก็บ้านเมืองรถลาเยอะแยะคนเยอะมาก มันแบบว่า ค่อนข้างมีความ เป็นเมืองที่ชายแดนนะ เป็นเมืองคือติดชายแดนติดกับตุรกีเลยนะคะ แต่ว่าเป็นเมืองที่แบบว่าคึกคักสุดๆเลยอ่ะรถติดนะ ผู้คนเยอะ ใช่ จะเทียบยังไงดี เหมือนเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองใหญ่ น่าจะอันดับ2อันดับ3ของจอร์เจียเลยนะคะ แต่ว่าเรามีเวลาแค่วันเดียวนะทุกคน เราก็จะพาทุกคนไปเดินดูแค่ตรงแบบกลางเมืองของเขาจริง ๆนะคะ จุดแบบไฮไลท์ไฮไลท์หน่อยเนอะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโหถนนที่มีแต่ exchange อะexchange คือเยอะมากนะคะ ที่แลกเงินนะคะ แล้วก็rate ราคาเนี่ย USD 3.2 นะคะ แล้วก็ยูโร 3.5 รูเบิล 0.2 นะคะ แล้วก็Turkish lira 0.23 ก็คือเจดูมาล่าสุดนะคะ ก่อนเดินทางเนี่ยเงินจอร์เจีย 1 ลารินะคะ เขาเรียกว่าค่าสกุลเงินลาริ 1 ลาริเนี่ยอยู่ที่ 10 บาทนะคะ แต่ว่าค่ารถค่าของอะไรเขาไม่แพงนะ เดี๋ยวเราจะไปลองทานอาหารอะไรอย่างนี้เนาะ ดูว่ามื้อหนึ่งเนี่ยเราจะกินแบบเต็มๆอ่ะ ว่ามันจะเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะเราจะเข้าร้านนี้ Heart of Batum เป็นร้านอาหารนะคะ ที่รีวิวค่อนข้างดีเลยนะคะ โอ้ทุกคนตอนนี้ลมแรงมากๆนะ ร้านน่ารักแล้วก็มีน้องมา น้องยังไม่มีอะไรให้เลยลูก พาเข้าไปดูร้านกัน อีจีจี ทุกคนเมื่อเช้าตอนเรามาคือแสงแบบดีมากนะคะ แดดออกร้อนเลยนะ แต่ตอนนี้คือแป๊บเดียวนะคะ เมฆฝนมากันแบบกระหน่ำมากเลยตอนนี้หนาวมากนะ แล้วก็ละอองฝนมาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ตรงนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน แล้วก็จะเที่ยวตรงนี้ได้อีกนานแค่ไหนนะ ก็จะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยคือเป็นชายฝั่งทะเลของ Batumi นะคะ ก็ควันละอองอะไรเต็มไปหมดเลย นี่เห็นไหมเรามองไม่เห็นฝั่งนู้นแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นท่าเรือเรือเต็มไปหมดเลยค่ะ
Sorry.
เรามีน้องไปด้วยนะคะ นี่เขาตามเรามานานและสักพักแล้วไปด้วยกัน นี่ก็จะเป็นไนท์คลับนะคะ เมืองนี้นะจะเป็นเมืองที่ดังคาสิโนนะคะ เมืองที่ดังแบบ night life นะ ก็คือมีคลับ มีดิสโก้ต่างๆ มีสาวบริการต่างๆนะคะ ในเมืองนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองหาความสุขยามค่ำคืนนะคะ ขอโทษนะทุกคนตอนนี้จะหนาวมาก เป็นมาโทชกาไป แม่ลูกดกตุรกีไปนะคะ ก็เมื่อกี้เจ๊ก็เห็นนะเขาก็มีป้ายประกาศแบบเป็นคาสิโนเชอราตันนะคะเชอราตันก็มาเปิดคาสิโนที่นี่เหมือนกันเป็นโรงแรม พักเลย แล้วก็เล่นคาสิโนไปด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงชายฝั่งทะเลเลยนะคะ ตอนชายฝั่งทะเลของ Batumi เนี่ยเขาก็จะมีสถานที่ให้เราไปถ่ายรูปให้เราไปเดินดูนะคะ มีทั้ง อนุสาวรีย์นะคะต่างๆ ซึ่งเจไม่ได้อ่านมา <laughs> ไม่รู้ข้อมูลนะ เดี๋ยวจะขึ้นข้อมูลให้ละกัน เดี๋ยวจะไปหา Google แปะให้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเชิงลึกก็ search เอา <laughs> นะคะ ก็ถือว่ามาเที่ยวให้เพื่อนๆดูก่อน แต่ว่าอากาศแปรปรวนบ้าบอมากๆเลยอ่ะ เมื่อกี้ร้อนอยู่เลยอ่ะ ตอนนี้หนาวซะแล้ว เอ้า น้องหมา เนี่ยเขาตามเรามานานแล้ว เขาไปได้อะไรของเล่นอะไรมาไม่รู้ มาเล่นนะคะ ไม่รู้ถูกใจคุณหมอถูกใจเจ ละอองหมอกควันเต็มไปหมดเลย อันนี้คือไม่ได้ว่าเขาอากาศสกปรกอะไรนะคะ เป็นความร้อนเมื่อกี้ร้อนตอนนี้หนาวนะ มันก็เลยเกิดไอ ร้านขายของที่ระลึก มันไม่มีคนเดินเลยอ่ะ <laughs> นักท่องเที่ยวควรจะมีเยอะกว่านี้นะคะ คิดว่าน่าจะคึกคักกันตอนกลางคืน แล้วก็ตอนนี้อากาศไม่ดีนะ คงไม่มีใครอยากจะมาออกเดินเล่นเหมือนเรานะตินั่น ได้แล้ว <laughs> ทำไมเขาถึงเอามาวางตรงนี้ล่ะ ฟรีเหรอ มีคน test ให้
Платить надо, наверное, использовать.
<laughs> А когда платит и сразу использует, да?
Да, сразу используй, потом едешь.
Да, возможно.
Да, да, просто.
<laughs> เอาไปละ
Везде бросили, я думаю, что такое.
ไกด์ เจะเห็นไอเนี่ยสกูตเตอร์เนี่ย คือวางไปตามที่ต่างๆนะคะ ก็เพิ่งมาเข้าใจว่าเขาว่าเช่าได้แล้วคงพอหมดเวลาปุ๊บอะมันก็แบบแล่นไม่ได้แบตหมดอะไรประมาณนี้ล็อกแบตเอาไว้นะคะ เนี่ยเต็มเลย มีจะเห็นว่าเดินเดินนะก็มีทุก5 นาทีนะคะโอ้น้องไม่ได้อะไรมาอีกแล้วอะลูก <laughs> ได้ของเล่นมาอีกแล้วอะตามมา นู่นนะตรงนู้นก็มีอีกคันหนึ่งนะสกูตเตอร์ นี่ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ชื่อดังไหมน่าจะเป็นอนุสาวรีย์ชื่อดังนะคะ ที่เราจะต้องมากัน แต่จำชื่อไม่ได้อะไรนีโน่สักอย่างจอร์จ and นีโน่อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้แม่นๆนะ แล้วเขาก็มีประวัติศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับอนุสาวรีย์นี้ด้วยนะ โอเค คุณเขาชื่ออาลี and นีโน่นะคะ ก็คนเจจะค่อยๆ pan กล้องนะคะ ค่อยๆแปลกันนะ ก็เป็นอนุสาวรีย์ใหม่นะ เพิ่งสร้างปี 2010 เองนะคะ ท่าเรือ นี่คือธงชาติของจอร์เจีย น้ำก็ใสนะคะ น้ำใสตามเรื่องตามราว ตอนนี้นะสภาพเราไม่ค่อยโอเคเลยหนาวมากๆเลย มือเย็นนะคะ แล้วก็เจก็โชคดีที่เอาไอ้ทรายร้อนมาด้วยนะคะเขย่าอยู่ในกระเป๋า ฝนก็ตกเนี่ย แว่นเจเปียกหมดแล้วโอ้มีบ้านหมาให้ด้วยอ่ะ ดูมีบ้านหมาด้วย นี่เดี๋ยวพาทุกคนเข้า supermarket เออ ตัว yes มีหมาเข้ามานอนอย่างนี้ด้วย <laughs> มีหมาเข้ามาด้วย ไม่รู้เขารักนะเออเขารักหมาโอ้ย KitKat สวยเชียว โอ้ยคุณ มี KitKat แบบนี้ด้วย Edition Limited Edition ค่ะ Spring ค่ะ แล้วก็ Orange Spice อุ้ย я это куплю и продаю ต่อโอเค นี่ก็ไอติม นี่นะคะเขามีทั้งไอติมสติกเกอร์ด้วยนะ แล้วก็มีเกี๊ยว <laughs> ที่นี่เขาขายเกี๊ยวเป็นแบบเกี๊ยวจอร์เจียนะคะ เกี๊ยวรัสเซียอะไรแบบนี้ นี่น่าจะขายเป็นกิโลนะตัดเอา นี่นะทุกคนปลาดองที่เจอยากกินมานานมาก โอเค โอเค and do you have one more? New one. I want one more. Okay, thank you. มีอะไรน่าสนใจไหม
ก็ราคามันก็สูงอะนะเนี่ยเขาลง 60 บาท
Разница мало с русским.
ใช่
30
Greenfield that is.
40
<laughs> นี่ Greenfield Скучаю โอ้อันนี้คิดถึงมากเลยเนี่ย
ไม่
อยู่รัสเซียนี่กินประจำเลย
อ๋อ
โอ้ยนี่เนี่ยชาพีช นี่ชอบมากเลย
ไม่อยาก ไม่เอาชาคาโมไมล์
Персик давно не пила.
Здесь одинаковый, одинаковый отметки и Greenfield российский.
Да, возьму. หนูเอาแล้ว
คาโมไมล์
หนูเอาแล้ว
อะไรครับเขาบอกคาโมไมล์ดีที่สุด
ซื้อไป150 บาทเองที่นู่น200กว่าบาท
เหรอ เขาบอกคาโมไมล์
เออพูด
When I was student, every day eat this.
You can food.
Yes, very, very cheap.
Three very cheap. อ่าฮะ Ocean dish.
This with bread. <laughs> One this bread and the bread, bread.
อ่าฮะ Bread ขนมปัง โอ้ น่าสงสาร
Together
Together.
So pity man.
and then full.
Full and cheap.
And cheap.
Same every day also, but then very short.
รสอีก อ๋อ อันนี้คือสเมตาน่าที่แบบชอบมากอยู่รัสเซียนี่คือกินบ่อยมาก
Не будет смешно, сметана не купим. Йогурт есть, турецкий йогурт.
<laughs> What โอ้ скучаю.
Турецкий йогурт есть.
Турецкий йогурт ไม่ยอมให้ซื้อด้วยนะ กินให้กินของตุรกี ไฮเนเคนโซดา40 บาทนะคะ42 บาท ไม่รู้แพงหรือถูกเพราะไม่เคยกิน เนี่ยไฮเนเก้นเป็นขวดแบบนี้ก็ขวดเล็ก37 บาท ขวดใหญ่47 บาทนะคะ เนี้ย
Garden Edition นะยัง
ฮะ เอ
Rose Garden Edition
อเอา
กี่อันนะคะ
ไปสี่อัน เอาดูวันหมดอายุกัน Rose เป็นกุหลาบ อันอื่นธรรมดา อันอื่นเป็นโคเป็นคาราเมลธรรมดา
อืมใช่อันนี้มันก็น่าซื้อละ
อันนี้นะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตของรัสเซียนะทุกคน คือข้างในเขาจะเป็น bubble เห็นไหม เจว่าใครที่เคยมารัสเซียก็ต้องรู้จักนะคะ เป็นช็อกโกแลตแบบข้างในเขาจะเป็นฟองฟองเนี่ยนะคะ เนี่ยนะ ถ้าใครไปรัสเซียนะคะ ก็ลองชิมได้ อร่อยดี เดี๋ยวเราจะมาดูอ่ะเฮเนซี่นะคะ เฮเนซี่ราคาอยู่ที่ เฮเนซี่คอนยักนะ100ก็เท่าไหร่อ่ะ 1,790เนาะ แล้วก็เฮเนซี่ VSOP 315นะคะ ไม่รู้นะถูกหรือแพง แล้วก็มีมาดู Jack Daniel Jack Daniel ไซส์ใหญ่สุดนะคะ 1,350 บาท มี Chivas Regal นะคะ ไซส์ใหญ่สุด1,990 บาทนะคะ Martini Martini ไซส์ใหญ่สุดไม่รู้นะ ไซส์กลาง 300 บาท อือฮึไม่รู้ราคาถูกหรือแพงกว่ากันเท่าไหร่นะคะ นี่นะทุกคนเราก็มาพอดีกับเวลาสถานการณ์ที่รัสเซียกับยูเครนเขามีปัญหากันนะคะ ในบาตูมเนี่ยเจก็เห็นเขาแบบโชว์ธงยูเครนเนาะค่อนข้างที่จะแบบว่า ให้กำลังใจยูเครน กันอย่างล้นหลามเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ทุกคนคะวันนี้นะคะ เราก็พาทุกคนไปเที่ยวคร่าวๆนะในบาตูมนะคะ ประเทศจอร์เจียนะก็เป็นครั้งแรกของเจของคุณแม่แล้วก็ของคุณหมอนะคะ ก็วันนี้สภาพอากาศไม่เป็นใจเลยนะ เราก็ได้มาเท่านี้ละกันนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสนะ วันไหนอากาศดีๆสภาพอากาศดีเราจะมากันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้มากกว่านี้นะคะ ให้เพื่อนได้ชมกัน วันนี้นะคะก็ต้องขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับพบป้ากันแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Utka.J ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ